โอเค สุดครับเมนูนี้วันนี้ ดอกอะไรค่อยถามนะเพิ่มครับผมดูกระต่ายก่อนมันใหญ่ยัง โอ้ย มันขาวสวยเลยกำลังกินผัก คุณตัวหนึ่งอยู่ข้างในมั้งครับ โอ้หมากนี่ไหมครับผม แต่ก่อนคนก็กินในสมัยนี้เอาไว้ให้นกกินครับนี่ ตำลึง อ่าเพิ่มกำลังโขกพริกปุ๊บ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 
เนี่ย
ดอกไม้สวยๆนะ
ดอกลำโพง
ฮะ ลำโพง
ลำโพงวัด
<laughs> ดอกลำโพงแล้วบอก กระต่ายพอพอได้ก้อยไม่ได้ลาบไหมนะเพิ่มหรือว่าเลี้ยงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าจะลาบขายอยู่
<laughs>
ลาบขายร้านข้าวแกง
นี่ โอ้ยสงสารมัน
ผัดชา
มันจะออกลูกไหมนะเพิ่มเนี่ย
ตัวผู้นะ
ตัวผู้หมดบ่
ออกมาก็หาตึง
<laughs> มาดูลีลา เพิ่มวันพายุน่าจะหมดแล้วนะเพิ่มใช่ไหม
อายุบอก
ครับ
ต้องถามกรมอุตุก่อน
<laughs> จะได้ล้างรถกับผม สกปรกมากเลย
กรมอุตุเขาบอกว่ายังไงล่ะ
สามวันแล้วมั้งตกอยู่นี่สามวันแล้วครับผม ดาวฟูฟูเรียบร้อย มาเบิ่งวิธีผัด สามตัน ลงคั่วก่อนเลยครับผม โอ้โห กินแรงครับหอม ชิ้นยาวๆครับ ซอสหอยเลย ซอสจืด ซีอิ๊วขาว เกลือครับผมสามสันเข้ากับเกลือ สูตรมาเพิ่ม แล้วน้ำตาล ลดนิดนึง ซีอิ๊วดำหน่อยนึง
ใส่มั่วไปครับ
<laughs> นี่ต้องมีกลิ่นหอมใหญ่ด้วยรับรองแซ่บครับผม
ใส่มั่วครับ ทำแบบมั่วๆแหละครับ ถ้าทำตั้งใจไม่อร่อยครับ ทำแบบมั่วๆมันจะแซ่บครับ
แต่ก่อนนะเพิ่มอยู่วัดอะไรครับมีแฟนคลับถามคอมเมนต์มาอยู่
วัดหลวงแพ่งครับ
หลวงแพ่ง อยู่หลวง
ใกล้ๆหนองจอก
อืม
ตำบลสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัด ชะชะชะ
เจอเต่า หอมมากครับ เปลี่ยนครับผม
จังหวัดชะ
สุดท้ายใบกะเพรา
คนเมืองชะ ชะแหลก
ซุปนิดหน่อย เจอพี่น้อยอีกแล้วดูพี่น้อยก่อน
เจออีกแล้ว
<laughs> พี่น้อยคนสวยก่อนครับผม
เจออีกแล้วค่ะ
ข้าวหมดแล้วบอก
หมดอีกแล้ว
โอ้ขายดีจนได้เติมข้าว
ค่ะ
โอเคครับผม
ขายข้าวหมดห้าหม้อแล้วค่ะวันนี้
จักยางกับมือนี่
โอ้ เยอะอยู่กับข้าวหมดแล้ว
เยอะ โอเคครับผม แรงอ่ะ ต้องหอมๆแบบนี้แหละ เรียบร้อยครับผม ไปรอชิมกันเลย
พอแล้วครับผัดนานเปลืองแก๊ส
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม สุดท้ายครับเราเพิ่มขัวหอมแบบกลิ่นรุนแรงมากครับผม นี่นะครับถึงจะซับ มาที่เด็ดผมเตรียมพริกมาเพิ่มครับผมพริกน้ำปลาเพิ่มก็โอเคจะเอา จัดแบบล้นๆครับวันนี้ ลงไป ไม่หมดเอาให้หมด
ผมไม่กล้ากินแบบนี้ครับผมกินแล้วเดี๋ยวมันเวลากินมันแซ่บเวลาถ่ายมันจะแตก
พริกน้ำปลาเพิ่มก็ราดนิดนึงครับคราวนี้เอาความหอม ผมบีบแต่มะนาวแล้วหั่นพริกไว้ให้มันไม่ให้สีมันตกครับผม ของน้ำเพิ่มก็เดทครับนี้ ใส่ลงไปอีก จะมีกลิ่นน้ำปลาหอมๆแบบนี้ครับ โอเค สุดครับเมนูนี้วันนี้ สวัสดีครับผม มาครับ หืม คุยไปข้างหน้าเลยครับผม พริกน้ำปลาล้นๆ สะใจเลย เหมือนสามชั้นขัวพริกเกลือเลยครับผม เดี๋ยวลองแบบ ยังไม่มีพริกเยอะก่อน เผ็ดมาก โดนพริกไปนิดหน่อยครับเมื่อกี้เนี่ย เจอของซะแล้ว อืม อืม เรากรอบๆเยิ้มๆปกพริกไปก่อน อ่า จนแสบคอ ครับ สามสัน หลายสันมากเลยต้องแหนงต้องแหนง ปลาช่วยได้ รู้เรื่อง กับไข่แบบนี้ครับผม อร่อยชัวร์ มีไข่อร่อยครับผม ข้าวตรงกลางยังร้อนๆอยู่เลย ฤดูนี้ เด็กๆออกหาคว้างขี่กระป๋อมครับผม ถือไม้ขี่มอเตอร์ไซค์คว้างกระป๋อม เดี๋ยวบรรยากาศที่ผมตะกวนเลยคิดหอยครับผมม่วนครับ ที่ครับ หาแต่สิ้นหมูแล้วครับที่นี่ เหงื่อหัวออกแล้ว ดูเลยมันไหลน้ำหัวครับผม ถึงฤดูการล่ากระปอมแล้วนะเพิ่ม
อืม ว่างตรงนี้ว่าง ปอมผัดคา
น้ำปลาช่วยได้ โหดจริงครับ ใครอยากรู้ต้องลองครับพริกน้ำปลาแบบจัดโหด ตักขอครับเนี่ยเจอครับนั่น แซ่บมาก ความกินกะเพรา วัตถุดิบดังครับผม เพิ่มใส่เกลือแทนน้ำปลาครับผม สุดยอดเลย ก็มันคือถั่ว แต่มันไม่ใช่ถั่วนะครับ เผ็ดรุนแรงมาก เขี่ยออกยังไงก็เจอ ทำซอสกะเพรา คลุกกับข้าวหอมแบบมาครับผมน้อมรับไปในเพิ่มผัด ทำได้ perfect มากๆ เขาอยากเชียร์ โอ้ย แรง โอ้ เขี่ยไงก็เขี่ยออกไม่หมด เอาเลยตรงท้ายครับ แซ่บมากไม่รู้เนี่ย อร่อยอย่างมากมายมหาศาล เราคมเผ็ดเผ็ดบ่อย ซุปไก่หัวไชเท้า